พอมันเป็น Geometric Grid เนี่ย ตัวเลขมันไม่เท่ากันเห็นไหมในหน่วยดอลลาร์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันอันนี้ 83,000 แต่พอขึ้นมาพี่แกกลายเป็น 84,800 เห็นไหมครับ มันมีเศษอีกประมาณ 100 กว่าๆเกือบ 200 จุดอะนะครับ คือถ้าเป็น arithmetic เนี่ย 83,000 แล้วมันเด้งมา 85,000 เลย ถูกไหม แต่ว่าพอเป็น geometric เนี่ย ตัวเลขเนี่ยที่เป็นระยะเขาเรียกว่าระยะแบบดอลลาร์เนี่ย ยิ่งอยู่โซนล่างเนี่ยมันจะยิ่งแคบ พออยู่โซนบนเนี่ยระยะเป็นดอลลาร์จะยิ่งกว้างนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม ลองวัดในหน่วยที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ ทำเหมือนเดิมนะ ขึ้นไปนะครับ 83,000 นะ แล้วก็ไปหา 84811 นี่นะครับ ได้ 2.18% นะครับ ระยะเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 2.18% แต่วัดเป็นดอลลาร์คือ 1,811 อ่ะ ลองดูสมมุติได้ตรงนี้ ไปแกะตรงนี้ 84811 ไปหา 866 62 นะครับ ได้ 2.18% เท่ากัน แต่เพื่อนๆเห็นไหมว่าระยะถ้าเป็นหน่วยดอลลาร์เนี่ย ยิ่งโซนมันขยับขึ้นไปข้างบนเนี่ย ในหน่วยดอลลาร์เนี่ยมันจะยิ่งกว้างขึ้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้กริดของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ยิ่งอยู่โซนล่างเนี่ยกริดมันจะแคบครับ แต่พออยู่โซนบนเนี่ยมันจะถ่าง ถ่าง ถ่าง ถ่างแบบเนี้ย คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีการซื้อขายแบบถี่ขึ้น แต่ด้านบนมันจะมี spread ที่กว้างนะฮะ spread ที่กว้างมันจะทำให้เรารู้ว่าโอเคในสภาวะแบบนี้มันเป็นช่วงที่ราคาค่อนข้างสูง ราคาค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะมีโอกาสในการซื้อค่อนข้างน้อย พอมีโอกาสในการซื้อค่อนข้างน้อย มันก็เลยทำให้เราดอยยากนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Geometric นะ โอเคนะครับ ขอวัดอีกสักอันแล้วกันนะปึ๊บ 866 62 ไปหา 88553 ครับ นี่ 2.18% แต่ว่าระยะเป็น 1,891 เห็นไหมว่าระยะเนี่ยมันมีการกว้างขึ้นนะครับ ยิ่งอยู่ด้านบนเนี่ยระยะที่ว่าเป็นหน่วยดอลลาร์จะกว้างขึ้น แต่ระยะที่เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์จะเท่าเดิมนะครับ ทีนี้ขออนุญาตนะก๊อปวางนะปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นแบบ geometric นะครับ GE ยิ่งโซนบนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในหน่วยของดอลลาร์ยิ่งกว้าง เห็นไหมหน่วยดอลลาร์เนี่ยยิ่งด้านบนเนี่ยยิ่งกว้างนะครับแต่ว่าระยะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากัน เปอร์เซ็นต์เท่ากัน ในกรณีที่เราใช้เงิน 800 ต่อกริดเท่ากันในกรณีนี้ใช้พารามิเตอร์แบบเดียวกันเลย แต่ว่าวางคนละแบบ อันนี้แบบ geometric แบบนี้แบบ arithmetic นะครับ ทีนี้เรามาดูซิ ในกรณีที่เราซื้อที่ 83,000 ซื้อ 85,000 ซื้อ 87,000 นะครับ ลองมาดูซิว่าเราได้จำนวน BTC เท่าไหร่ มันจะเยอะกว่าตัว arithmetic ไหม ลองคำนวณดูนะ โอเคนะครับ เหมือนเดิม วางไป โทษที อันนี้มันเหมือนจะชัดไปหน่อยนะ เอาสีเหลืองแล้วกัน เอ้า แป๊บนึง ขอจิ้มตัวเลขไปก่อนแล้วกันนะ ปุ๊บ มันจะได้ไม่หายไง เอาเงินครับ 800 หาร 83,000 เนี่ย มันจะเท่าเดิมนะครับ มันจะได้ที่ 0.00963855 นะครับ ปึ๊บ นี่ เท่าเดิมนะ ปึ๊บ ทีนี้นะครับ ในกรณีที่เอาเงิน 800 ซื้อ 84811 เอาเงิน 800 นะครับ ซื้อ 84811 จะได้ 0.00943273 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือบล็อก 2 นะครับ บล็อก 2 ขออนุญาตลดลงมานิดหนึ่ง อันนี้คือซื้อตรงนี้นะครับ ได้ 0.00963855 คราวนี้อันเนี้ยไปซื้อที่ 84,811 ได้ 0.00943273 คราวนี้ขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ อีกสักตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปก่อน เอา 800 เหมือนเดิม แล้วก็หารนะครับ 86662 86662 นะครับ ได้ 0.00923126 นะครับ นี่ไป ทีนี้นะครับ ขออนุญาตนะ เอามาบวกแล้วทีนี้ นี่ เอามารวมกันเลย ฟึบ ฟึบ ทีนี้บวกกับอะไร 0.00943273 บวก 0.00943273 บวก 0.00963855 รวมกัน 0.02830254 นะครับ อันนี้คือตัวเลขรวมนะ ตัวเลขรวม ใส่ไซส์ใหญ่หน่อย ปึ๊บ เปลี่ยนสีนิดนึง นี่ อันนี้คือ Geometric นะครับ ลองมาดูซิผลต่างกันไหม การสะสมของนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เราได้ของ 3 ไม้นะครับ ที่เป็นโซนล่างนะ 83,000 นะฮะ แล้วก็โซน 84,811 86,662 อันนี้คือ Geometric เนี่ย จะได้ของไปทั้งสิ้นนะครับ 0.02830254 แต่ถ้าเป็นลักษณะของ Arithmetic นะครับ ซื้อที่ 83,000 ซื้อที่ 85,000 ซื้อที่ 87,000 นะครับ 3 ไม้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะได้ของมาทั้งสิ้น 0.02824571 ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของถ้าเป็น แบบ Geometric นะครับ มันจะได้ของเยอะกว่านะฮะสังเกตดูว่าได้ของเยอะกว่าอยู่ที่ประมาณ 30254 เห็นไหม แต่พอเป็น Arithmetic เนี่ย 24571 แล้วแบบไหนมันเสี่ยงกว่ากัน นะครับ คือถ้าเป็นในลักษณะของ Geometric เนี่ย ไม่ว่าคุณซื้อในระดับราคาไหนนะครับ ฟังดีๆนะฮะ ในกรณีที่เป็น Geometric ไม่ว่าคุณจะซื้อในระดับราคาไหน คุณจะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าเดิมตลอดในกรณีนี้คือ 2.18% ได้ในกรณีเท่าเดิมตลอดเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ คราวนี้นะครับ สมมุติว่าเรามาดูในส่วนของโซนบนกันบ้างนะครับ โซนบนเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เรามาดูในส่วนของ Geometric กันก่อนนะครับ สมมุติว่ามันมีการซื้อที่เส้นขอบบนเลยนะครับ ที่เส้นนี้ แล้วก็ไปปล่อยเส้นนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 กับอีก 800 นะครับ แล้วก็ไปปล่อย 100,000 อีก 3,000 นะครับ 100,000 กับอีก 800 นะ แล้วก็ด้านบนนะครับ 103,000 คุณก็จะเห็นว่ามันมีการแบ่งระยะเป็น 2.18% เท่าเดิม แต่ในหน่วยของอะไรครับ หน่วยของดอลลาร์เนี่ยมันมีระยะที่ห่างมากขึ้นเป็น 2,200 เลยนะครับ จาก 1,811 เนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นแบบ Geometric เนี่ย พอคุณเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วราคามันอยู่ในโซนบนมากๆเนี่ย คุณจะพบว่ามันไม่ค่อยมีการเกี่ยวออเดอร์เท่าไหร่ สาเหตุเพราะอะไรครับ สาเหตุเพราะว่ามันมีระยะที่กว้างขึ้น พอระยะมันกว้างขึ้นเนี่ย มันทำให้ความถี่ในการซื้อเนี่ยมันต่ำลง พอระยะมันมีขนาดที่กว้าง การที่จะซื้อแล้วจะขายได้เนี่ย มันต้องมีการเสนอซื้อเสนอขาย พอคุณสมมุติว่าคุณได้ออเดอร์มาเนี่ย แต่คุณปล่อยของไม่ได้ พอระยะมันกว้างเนี่ย มันก็จะทำให้ความถี่ในการเล่นในโซนบนเนี่ยก็จะต่ำลง ส่งผลให้ความเสี่ยงมันจะยิ่งน้อยลงเมื่ออยู่ในระดับราคาที่สูงขึ้น เพราะอะไรครับ เมื่อราคาอยู่สูงขึ้นเนี่ย มันยิ่งเท่ากับว่าคุณซื้อของแล้วได้ต้นทุนแพง เมื่อได้ต้นทุนแพง โอกาสที่คุณจะปล่อยของเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ยากขึ้น แต่ Geometric มันแก้ปัญหาได้ด้วยการที่เขารู้ว่า ในโซนบนเนี่ย มันมีความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้น ดังนั้นฉันก็เลยเว้นระยะให้มันกว้างขึ้น เพื่อที่จะได้มีการซื้อขายที่ไม่ถี่มากจนเกินไปนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้ Geometric โอเคไหมคราวนี้นะครับ ลองกลับมาดูในส่วนของ Arithmetic นะครับ ลองเป็นโซนบนเลยนะ ไอ้เส้นเดิมตรงเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่ 100,000 กับอีก 1,000 ไปหา 100,000 กับอีก 3,000 นะ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ การแบ่งระยะเนี่ยเป็นหน่วยที่เป็นดอลลาร์เนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแตกต่างกัน เนี่ยลองดู คุณจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแคบลง ถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อเปอร์เซ็นต์มันแคบลงเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า การซื้อขายเนี่ยมันจะเกิดความถี่ที่บ่อยมากขึ้น เมื่อเกิดความถี่ที่บ่อยมากขึ้น มันจะส่งผลให้เกิดการซื้อแล้วต้นทุนแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นในลักษณะของ arithmetic เนี่ยยิ่งราคาอยู่ในโซนบนมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงมันจะยิ่งมากขึ้นครับ เพราะมีการซื้อขายถี่ พอมีการซื้อขายถี่ซื้อบ่อย แต่ถ้าสมมุติว่าออเดอร์มันไม่ match เกิดอะไรขึ้นครับ ติดดอย ถูกไหมกลับกันนะครับ ยิ่งราคาวิ่งโซนล่างเนี่ยมันจะยิ่งปลอดภัย เพราะว่าในหน่วยของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวที่ห่างมากขึ้น เมื่อห่างมากขึ้นมันจะเกิดการ match order เนี่ยที่น้อยลงนะครับ จะแตกต่างกันกับ geometric ในส่วน geometric นะฮะทุกระดับราคาเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเท่ากัน ดังนั้นความเสี่ยงเนี่ยมันจะเท่ากันทุกระดับราคานะขอโทษทีเนี่ยตัว R เนี่ยมันจะเท่ากัน นึกภาพออกเนาะฉะนั้นสรุปประเด็นครับ ในส่วนของ geometric เนี่ย อันนี้เราพูด geometric นะ ระยะเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ แต่ละ grid เนี่ยจะมี ratio ที่เท่ากันเมื่อวัดเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ แต่โซนบนในหน่วยดอลลาร์เนี่ยจะยิ่งกว้างทำให้ match order เนี่ยน้อยลงทำให้ความถี่น้อยลง แล้วก็ความเสี่ยงก็ต่ำลงด้วยนะครับกลับกันนะครับ ในหน่วยของ arithmetic ดอลลาร์เนี่ยระยะห่างมันจะเท่ากันระยะห่างเป็นดอลลาร์เท่ากัน แต่ระยะห่างเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแตกต่างกัน ยิ่งอยู่โซนบน ระยะห่างเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่งแคบ แต่ถ้าอยู่โซนล่างระยะห่างเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่งกว้าง ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการซื้อขายที่ถี่ในโซนบนทำให้ความเสี่ยงมากขึ้น แต่พออยู่โซนล่างเนี่ยความถี่มันน้อยลงทำให้เกิดการซื้อขายต่ำลง แล้วก็ทำให้ความเสี่ยงเนี่ยต่ำลงด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราเนี่ยอยากจะวางลักษณะ grid แบบไหนนะครับ ถ้าใน e-book เนี่ยแอดจะเขียนว่า geometric เนี่ยมันจะเหมาะกับสภาวะตลาดผันผวนนะครับหรือว่า asset ที่ผันผวน เพราะว่ามันมีการ fix ในส่วนของระยะเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน แต่ถ้าเป็น arithmetic มันจะเหมาะกับที่เคลื่อนไหวใน sideway แล้วคาดการณ์ได้นะครับมันก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนหรือกำไรที่มากกว่า เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าความถี่ในการซื้อขายเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่า geometric นะครับฉะนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะต้องนำไปพิจารณาดูว่าเพื่อนๆอยากจะใช้แนวคิดแบบไหนนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอฝากคอร์สว่าด้วยการเทรด 101 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สสอนการเทรดอย่างเป็นระบบโดยระบบ Trend Following Mean Reversion Investing Strategy นะครับที่มีผล Backtest ยืนยัน มีความเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้และวัดผลได้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ใน Inbox เลยนะครับ